สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถดีๆ ราคาโดนๆมานำเสนอเพื่อนๆกัน สำหรับคนชอบสาย big scooter class แบบไม่ใหญ่มาก แล้วก็ไม่เล็กมากนะครับ อยู่ในก้ำกึ่งนะ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยซีซีนะครับ คันในคลิปนี้เป็น BMW C สี่ร้อย X นะครับ รถคันนี้ในเล่มปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีดำนะครับ เป็นสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ รถไม่เคยทำสีใดๆมาก่อนนะครับ แล้วก็ มีของแต่งนะครับ โช้คหน้าเนี่ย ตัวชุดสปริงโช้คไส้ในเนี่ยจะเป็น Öhlins นะครับนี่ นะครับ แล้วก็โช้คหลังนะครับ ก็จะเป็น Öhlins อันนี้เป็นโช้คแท้เลยนะครับ ไม่สำเนานะ โช้คแท้เลย นะครับ ต่อกันด้วยท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียของ Akrapovic ตรงรุ่นแท้ เป็นไทเทเนียมคาร์บอนนะครับ นี่มีกาดคาร์บอนสวยงามนะครับ นี่ของแต่งสองรายการแล้วนะ ยางเป็น Pirelli Diablo สายฟ้านะครับ แล้วก็คันนี้ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวแต่ง ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่ง ชุดบังโคลนเนี่ยจะเป็นชุดบังโคลนแต่งเลยนะครับ จะไม่เหมือนทรงเดิมนะ เพื่อนๆลองไปหารูปดูเอา จะไม่เหมือนทรงเดิมเลย นะครับ สวยงามโช้คเด่น รถสีดำแล้วก็โช้คสีทองนี่ดูเด่นเลย มีตีนเป็ดขาตั้งข้างมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ นะครับ คันนี้รถสวยมากนะครับ สภาพดีนะครับ แต่ก็เป็นแต่แต่งนะครับ แล้วก็คันนี้ Dynamic หน้าจอมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็คืออัปเกรดเรื่องของหน้าจอ เดี๋ยวผมพาไปให้ชมอีกทีหนึ่งนะ คันนี้รถเนี่ยในเล่มถ้าจำไม่ผิดอ่ะรถมือเดียวนะ จากไฟแนนซ์มาแล้วก็เป็นรถเจ้าของเลยนะครับ น่าจะเป็นมือเดียวในเล่ม สำเนาอยู่ใต้เบาะเดี๋ยวผมให้ดูภาษีไม่ขาดนะครับ แล้วก็คันนี้ service ที่ศูนย์มาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพวก แต่ผมให้ดูนะ ไม่รู้จะเห็นกันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลง detail ข้างในให้อีกทีนะนะ มันจะมีสายพาน ซี วี ที อ่า ชุดเม็ดนะครับ ลูกรอก ชุดยึดชาม เนี่ยทำไปทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทนะครับ คือ service มา ตามเรียบร้อยหมดแล้ว น้ำมันเครื่องไส้กรอง น้ำมัน อ่า เนี่ยเปลี่ยนลูกยาง ยางแท่นเครื่องก็เปลี่ยนแล้วด้วยนะ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สองตัวก็ แปดพัน ยางแท่นเครื่องแพงเหมือนกันนะ ยางแท่นเครื่องเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจะบอกว่าคันนี้คือ service มาพร้อมใช้นั่นเองนะครับ ก็คือเปลี่ยนมาหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะสวยงามเพราะว่า Dynamic หน้าจอแล้ว มีติดฟิล์มกันรอยที่หน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโลโก้ M ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ประกับสวิตช์ซ้ายขวา ตัวนี้ มันชอบเป็นอย่างนี้นะ ชอบแบบ ไม่สวยอะชอบไม่สวย แต่ว่าผมมีตัวหุ้ม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ มีอยู่ อันนี้หนึ่งข้อความหนึ่งสองข้อความนี่ เอา ไฟเลี้ยวทำไมขึ้นมาไฟเลี้ยวครับให้เป็นไรสตาร์ทก่อน โอเคสตาร์ทนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วแหละ อ่ะอันนี้เตือนหนึ่งข้อความที่เตือนหนึ่งข้อความเนี่ยเพราะว่า ระดับเชื้อเพลิงจะหมดนะครับ สามสิบแปดกิโลวิ่งได้สามสิบแปดกิโลนี่นะครับ นี่เขาแจ้งเตือนมาเนี่ยก็คือ ระดับ น้ำมันเบนซินนะครับต้องรีบเติมน้ำมันนั่นเองนะครับนี่เครื่องยนต์เดินดีนะครับเพราะว่า เสียง เสียงท่อเสียนะครับ แต่ดังมากแต่แต่งนะครับนี่เราดูไฟรอบคันกันก่อนนะครับอันนี้ไฟต่ำนะ อันนี้ไฟสูงนะครับไฟต่ำไฟสูงติดนะครับ ไฟเลี้ยวหลังไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนี่สวยงามสว่างไสวนะครับท่อดัง เอาเรื่องอยู่โช้คปรับ rebound ได้ปกตินะครับ ขออนุญาตดับเครื่องนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเหม็นควัน นะครับแล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะมีโหมดให้เล่นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนี่ มีปรับค่าแลบได้นะครับนี่หน้าจอสวยงามเลยเหมือนพวก BMW เอส พัน นะครับ ระบบนำทางก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่าต้องเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็เปิดเพลงได้รับโทรศัพท์มือถือได้ นะครับการตั้งค่าทั่วไปก็ตั้งค่ารถ ระบบไฟระบบ traction control ตัวจับรอบอะไรทุกอย่างมี traction control นะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับหน้าจอ Dynamic เป็นภาษาไทยแล้วเพราะฉะนั้นก็สบายนะครับเชื่อมต่อบลูทูธมือถือได้นะครับความสว่างหน้าจอก็ปรับได้นะครับ กำจัดความเร็วได้นะครับประมาณนี้นะ นี่ สวยงามครับหน้าจอตัวนี้ถือว่าทำมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็รถคันนี้อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวเปิดนี้ให้ดูก่อนแกะ เพิ่งจะล้างมานะนี่ถาดเก็บของนะ มีใส่ของได้จริงๆตอนแรกคันนี้ผมขายอยู่สองแสนกว่านะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวจะปรับราคาละ ปรับราคาเร้าใจเครื่องมือติดรถนะครับห้อยอยู่ตรงนี้มีครบนะครับใส่สัมภาระเก็บหมวกกันน็อกได้เต็มใบสองใบนะครับข้างนี้เราเปิดฟิกเคสมาเนี่ยมันจะมีลงมาแบบนี้ได้นะครับก็สามารถใส่หมวกเต็มใบได้อีกหนึ่งใบเวลาจอดนะครับ คู่มือ book service อยู่ครบกุญแจสำรองอยู่ครบนะครับนี่แล้วก็ในเล่มแค่ สองมือเท่านั้นครับเท่านั้นเองนะครับลำดับที่สองนะครับนี่ C สี่ร้อย X รถปีสองพันสิบเก้านะครับจดทะเบียนเมื่อสองห้าหกสามนะ นะครับภาษีพรบไม่ขาดนะครับนี่รถประวัติดีนะครับเครื่องมืออะไร ครบทุกอย่างอันนี้เราก็ต้องเอาขึ้นนะเวลาเราขับนะครับ เบาะสวยนะครับยังไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับสวยงามนะครับ สำหรับคันนี้ นะครับก็ของเหลวเลยเพิ่งเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับหนึ่งกองน้ำมันเครื่องยังใหม่อยู่เลย นี่ ยางเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับชุดยางชุดนี้เขาแพงนะสองข้าง แปดพัน เลย นะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ นี่สำหรับราคาดีกว่า คันนี้ผมเปิดขายราคาเร้าใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้า service มานะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ใน service มานะ เปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนเม็ด เปลี่ยนยางแท่นเครื่อง เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย ท่อใบนี้ก็อีกประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โช้คตัวนี้ก็มีอีก สองหมื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ของแต่งอย่างเดียวเนี่ยรวมค่าทำเนี่ย สอง สี่ หก เจ็ด แปด ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น อ่ะ ชุดท้ายสั้นอีกนะ ก็ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ได้นะ นะครับ ราคาคันนี้ผมขายเปิดไปที่ ติ๊กตอก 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 หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คุณได้ BMW C สี่ร้อย ไปใช้งาน นะครับ ใครที่จะมองหา X-Max หรือ Forza อยู่เนี่ย ผมก็อยากให้เปิดใจดูรถสัญชาติเยอรมันนะ ก็ BMW เนี่ย มันก็ มันมีโลโก้ตรงนี้มันดูหล่อรวยนะ <laughs> เวลาขับ นะครับ แล้วก็มันมีคลาสกว่านั่นเองนะครับ มันมีคลาสกว่าเพราะมันเป็นแบรนด์ยุโรปนะ แล้วก็ได้ท่อเสียได้โช้คได้ชุดท้ายแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ รถสวยสีเดิมทั้งคันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถลงในสัญญาได้เลยนะครับ มีใบเสร็จที่ service ที่ศูนย์มาให้ชมนะครับ เดี๋ยวได้เสร็จผมถ่ายลงให้ในรูปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ก็ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ก็จะบอกว่าคันนี้ผม จัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองแสน บาทนะ ก็เครดิตดีอ่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับสำหรับ BMW C สี่ร้อย X คันนี้นะครับ หนึ่งขอจอแปดแปดสี่เก้า ไม่รู้หวยออกไปยัง ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเลยยุ่งๆอยู่นะครับ มาอัปเดตรถที่ร้านกันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ห่างหายไปพอดีติดภารกิจ หลายเรื่องนะครับ Burgman หกห้าศูนย์ สีเทานะครับ BMW นะครับ หกห้าศูนย์ จี ที นี่ผมมี สองคันนะ อีกคันหนึ่งสีเทานะครับกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ คันนี้ก็เป็น Burgman หกห้าศูนย์ เหมือนกันนะครับ Burgman มี สอง คัน บี เอ็ม จี ที เรามี สอง คันนะครับ BMW C หกห้าศูนย์ Sport นะครับสำหรับใครอยากได้ตัวสปอร์ตผมก็มีนะ คันนี้ไม่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ Skywave สี่ร้อย นะครับ ผมมี สอง คันนะครับ นี่ หนึ่ง คัน แล้วก็อยู่ด้านในนี้อีก หนึ่ง คัน แล้วก็มี Skywave หกห้าศูนย์ อีก สอง คันนะครับ นี่คันนี้คันหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้อีก หนึ่ง คัน แอล เอ็กซ์ นะครับ คันนี้ก็วิ่งน้อยหลักพัน คือรถใหม่น้อยเนี่ยมัน หายากนะ <laughs> นี่ก็ใหม่น้อย คันนี้ก็ใหม่น้อย นี่ก็หลักพันนะครับ อ่า Piaggio Beverly นี่ก็ชาร์จแบตเตอรี่พอดีมีลูกค้าจะนัดเข้ามาดูอยู่ ก็เลยขยับออกมาเต็มให้ลูกค้าได้ดูเผื่อจะได้ลองได้อะไรนะครับ มาด้านนี้ก็จะเป็น BMW อาร์ สิบแปด นะครับ คันนี้ผมเปิดราคาตอนนี้อยู่ หกแสนสามหมื่น นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มีใส่ของแต่งเพิ่มไปนะครับ ตัว นี่ตัวฝาครอบนะ ใส่ของแต่งเพิ่มไป แต่ขายราคาเท่าเดิมนะครับ แต่เดิมมันก็มีของแต่งอยู่แล้วนะ พวกฝาครอบเครื่องเป็นพวกโรเลนแซนนะครับ คันนี้รถสวยสีเดิมทั้งคันประวัติดี เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับ Monkey Astro Boy นะครับ มี สองคันนะ อีกคันหนึ่งเป็นโครมอยู่ตรงนู้นนะครับ Lead Honda Lead หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Honda Freeway สองห้าศูนย์ Honda Foresight สองห้าศูนย์ นะครับ Honda Goldwing เอฟ ซิก ซี นะครับ ก็ยังมีนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมี Goldwing เข้ามาอีกคันหนึ่งสีขาว เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมแล้วกันนะครับ แล้วก็มี T-Max Custom อีกหนึ่งคันนะครับ มี Honda Jazz ห้าสิบ นะครับ มันมีรถสะสมละหายาก Monkey รถใหม่ศูนย์โล ตัวโครเมียมนะครับ ใครหารถใหม่อยู่คันนี้ถูกกว่าหมื่นหนึ่งนะสำหรับคนที่ซื้อเงินสดนะ ผมว่ามาเอาคันนี้เถอะ รถศูนย์โลแท้ๆนะครับ ยังไม่ได้วิ่งยังไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็อ่าอันนี้เป็น Honda ซี อาร์ เอฟ นะครับ ห้าสิบ อันนี้รถใหม่จากญี่ปุ่นนะครับ เก็บจอดไว้นานละนี่เอามาตั้งขายเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ X-Max สี่ร้อย X-Max X Yamaha X-Max สามร้อย นะครับ คันนี้แต่งแล้วก็เพิ่งจะ overhaul เครื่องยนต์มาใหม่หมดทั้งคันเลยมีใบเสร็จอยู่นะครับ รายละเอียดลองดูใน YouTube ได้นะครับอ่า Benelli นะครับ Leoncino ห้าร้อยนะครับนี่ ห้าร้อยซีซี นะครับ แต่ราคาหวานเย็นมาก แปดหมื่น กว่าบาท นี่ขายขาดทุนแล้วนะ Honda ดี เอ็น ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ดี เอ็น ศูนย์หนึ่ง เจ้าฉลามบกนะครับ คันนี้ก็มีครบทะเบียนแท้เลยนะครับ คันนี้ก็ Honda Fusion หรือ Helix นะครับ สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้บน renovate ใหม่ทั้งคันนะนะครับเขาเรียก restore แล้วกัน renovate เป็นบ้านเนาะ <laughs> มีอีกคันหนึ่งนะครับ ทะเบียนแท้เหมือนกัน ผมกำลังทำสีใหม่อยู่ทำเป็นสีแดงเนาะทำสีตามใจที่เราชอบ <laughs> ประมาณนี้ข้างนอกเนี่ยมีอะไรคันนี้เป็น พี เอส สองห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ลูกค้าเอามา service คันนั้นก็ BMW หกห้าศูนย์ จี ที ลูกค้าเอามา service เหมือนกันนะครับ รอลูกค้ามารับรถนะครับ ฝั่งนู้นนี่จะมีตัวรถไฟฟ้าอยู่หนึ่งคันนะครับสำหรับใครอยากได้รถไฟฟ้า อี วี นะ เป็นแบรนด์ของ Toyota Com นะครับ นี่ Toyota Hamo นะครับ อันนี้เสียบ charge station ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็เสียบชาร์จไว้อยู่ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น Mitsuoka นะครับ Mitsuoka อ่า เอ็ม ซี วัน เครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซี มีเกียร์ถอย สองคันนี้มีสรรพสามิตนะครับ คุณขับไปคุณไม่ต้องกลัวโดนจับ อันนี้เป็นพวกกองอะไหล่นะ กองอะไหล่ใครหาพวกอะไหล่บิ๊กสกูตเตอร์เก่าๆอยู่เนี่ย ผมก็มีค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมล้างละ ผมก็กำลังจะเอาขึ้นไปเก็บไว้เป็นสต็อกบนบ้านนะ เผื่อใครหาพวกอะไหล่อยู่เนี่ย ก็มีอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไงก็ฝาก บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปรถเท่าไหร่นะครับ พอดีไปช่วยลูกขายกาแฟเปิดสาขาสองนะครับ ขายดีมาก ใครผ่านมาแถวตลาดวงเจริญทวีวัฒนาตลาดที่เปิดใหม่ก็แวะไปชิมกันได้นะครับ กาแฟร้านกาแฟเอ็กเต็งพุกี้ของที่บ้านผมเองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและอุดหนุนกันมาเสมอมานะครับ สวัสดีครับ